นี่ครับ จ่าตุ๋ยจะมาทดสอบนะครับ จับจูดบั้งไฟหน่อยครับพี่น้องครับ
ครับผม บั้งไฟบางนี่เป็นของทีมงานสอกินเกียง เป็นบั้งไฟทอหา
แต่ว่ายงเทิงก็บ่มีน้ำอาบแม่นบ่นี่เกียรติภูมิ ฮะ
อีเลียงลงจากฐานบอกราชเจ้าที่เจ้าฐาน ปล่อยทีมงานจงฉกหมานขึ้นสูงๆลงซาซาได้เวลาหลายๆสามสองหนึ่งไป
ครับ เป็นอันตรายนะครับ อย่าไป
สามสองหนึ่งไป
ผู้ใดบ่ชำนาญอย่าไปเฮ็ดเองนะครับ นี่เพิ่นอยู่กับบั้งไฟมาได้หน่อยครับพี่น้อง โอ้
บั้งไฟบางนี่นั่งฐานดน
สู้ครับสู้ค่าอาหารเลยครับพี่น้อง เอาคนลงตมครับ ครับ อีกบังหนึ่งครับ ไปแล้วครับโอ้ย หางดี บ่เห็นเลยครับ ไม่ใช่เหรอ
โอ้
โอ้ย
เอาละพี่น้องโอ้โห สู่คออย่างงาม วางตัววางหางเรียบร้อยคำตอบสุดท้าย ดูดนมจวบจวบโอ้ยพี่น้องครับ ใส่หัวเป็นตัวโดนเคลื่อนที่ลงมาซาซา
เอาปีมานอนฐานแล้วครับพี่น้องบ่ลงมาไงครับ
นะครับ ไปไม่ขาวไปไม่ขาวพี่น้องไปไม่ขาว นะครับ หมุนไปตามเข็มนาฬิกาใส่หัวเป็นตัวเดินเอาจังหวะนี้เผาไม่ไรครับโอ้โห เริ่มเสียทีเสียอาการแล้วเจยเลิกจกลงมาแล้วครับพี่น้อง
กับภาคไปนี่เลย
พอแล้ว